จากตลาดท่าน้ำอ้อยตรงมาอีกหน่อยเดียวนะครับ ก็จะถึงวัดพระปรางเหลืองหมู่ที่สาม บ้านท่าดานตำบลท่าน้ำอ้อยนะครับ เราไปดูกัน วัดพระปรางเหลืองนี้ในประวัติศาสตร์นี่ องค์มหาราชสมเด็จ พระปิยมหาราชนะครับทรงเสด็จประพาสต้นมา วัดพระปรางเหลืองนั้นสร้างเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยาพศสองพันสามร้อยห้านี่นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีเกจิอาจารย์ดังก็คือหลวงพ่อเงินนะครับ ตรงนี้คืออีกมุมหนึ่งของพระปรางเหลืองนะครับ มีบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ เราเข้ามาด้านในนะครับ มาตรงบันไดนี่นะครับ ขึ้นไปนมัสการด้วยกัน ขึ้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับนมัสการร่วมกันนะครับ อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับสาธุสาธุสาธุ นี่คือวิวภาพที่มองจากข้างบนนะครับ นั่นคือสะพานท่าน้ำอ้อย มาจากสายเอเชีย ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางอุทัยนะครับเข้าอุทัยไปได้ ที่เห็นข้างหน้าคือ จุดที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงเสด็จประพาสต้นขึ้นตรงนี้นะครับ